สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะฮะ เช้าวันที่ 8 กุมภานะครับ 2568 นะครับ สวนยางอาจารย์ต้นเหมือนเดิมนะฮะ ที่ช่างศิลป์กรีดอยู่นะครับ วันนี้มาให้ดูใบยางนะครับผม ขนาดมันยังคลี่ไม่หมดนะ ยังเป็นใบแบบเพิ่งออกจากยอดใหม่ๆนะฮะ อีก 2 อาทิตย์น่าจะคลี่หมดเต็มวงนะฮะ ดูมืดเลยนะฮะ ดูสิครับ ดูต้นยางต้นนี้ด้วย ก็มาให้ดูต้นที่มันยังออกอยู่ก็ยังออกอยู่นะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ กรีด 1 พัก 2 นะครับ โดยประมาณ บางต้นไม่ได้ออกก็ไม่ได้กรีดแล้วนะครับ จะปิดไวมากครับ เดี๋ยวก็จะปิดละ ตอนแรกใหญ่มากเลยนะ รูตรงเนี้ย อันนี้เป็นหุ้มไปเลย เป็นตาหุ้มไปเลย อ้วนออกมาเลยนะครับ หลอกเปลือกมาแล้วนะฮะ ในอดีตก็เป็นยางสอยนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะ สวนยางของอาจารย์ต้น ยางสอยก็คือยางต้องเอาน้ำข้างบนแล้วนะฮะ เพราะข้างล่างไม่มีน้ำนะ ดูนะฮะ ขนาดมันยังคลี่ออกไม่หมดนะ ยังหนาขนาดนี้นะครับผม ปีนี้โอ้โห ภาวนาอย่างเดียวนะครับ อย่าให้ฝนมา ถ้าฝนมาช่วงนี้โอ้โห ใบมันก็จะร่วงเลยนะครับ ยิ่งหนาวๆแล้วมาเจอฝนนะ หรือร้อนๆมาเจอฝนนะ ใบมันจะเป็นด่างขาวๆเลยนะครับ ไม่ใช่เชื้อรานะครับ มันเกิดจากการทำปฏิกิริยากันนะครับ ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ ที่ยังไม่แก่แล้วไปเจอน้ำฝนนะฮะ มันก็จะเป็นวงขาวๆ แล้วก็จะร่วงลงมานะฮะ บางท่านบอกเป็นเชื้อรา เชื้อรามันไม่ไวขนาดนั้นฮะ มันเกิดจากเนี่ย บางทีอากาศร้อนๆ แล้วยอดมันยังไม่ได้ ใบยังไม่ได้แข็งแรงนะครับ ใบมันยังไม่แข็งแรง เจอน้ำฝนนะฮะ มันก็จะร่วง แล้วก็ใบที่เหลืออยู่ก็จะเป็นวงๆขาวๆนะฮะ เป็นจุดขาวๆ นี่ขนาดยังคลี่ไม่หมดนะฮะ มันยังหนาขนาดนี้นะฮะ น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะฮะ ช่วยได้นะครับผม ทางไปดูฝั่งข้างหน้าแล้วกันเนาะ มันคลี่หรือยัง คลี่หมดหรือยัง ผมพาชมสวนฮะ สวนยางสอยของผมนะครับ โอ้บางต้นก็ยัง กรีดอยู่นะ บางต้นก็ พักก็มีนะครับผม แต่นี่ไม่ได้สอยแล้วนะครับแต่ว่าก็ กรีดยากนิดนึงมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างต้นนี้มันก็นะสภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าสวนไหนมีน้ำเข้าเอาน้ำเข้าเลยเจาะบาดาลนะฮะ ถ้ามีน้ำมันก็จะ ฝั่งนี้ ใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ FC ฝั่งนี้ใบเริ่มใหญ่เป็นบางโซนนะ ฝั่งนี้ใบเริ่มใหญ่ขึ้น ดูสภาพสวนผมเดี๋ยวต้น ยางของผมนะ อู้ฝั่งนี้ใบเริ่มใหญ่เริ่มหนาครับฝั่งนี้โอ้โห ภาวนาอย่างเดียวนะฮะ โอ้ ลูกน้องผมเอาน้ำเข้าครับ โอ้โหมีหน้ามันถึง ใบมันถึงมาก่อนเอาน้ำเข้าเดี๋ยวก็จะปล่อยเข้าตรงนี้ โอ้สุดยอดเลย ขอบคุณลูกน้องมากเลย ไม่รู้นะนี่ ใบเริ่มมาแล้วเนี่ย รู้มีหน้าตรงนี้มืดเลยนะครับเริ่มมืดแล้ว โอ้ คือโชคดีอย่างหนึ่งนะครับสวนนี้มันมีคลองชลประทานนะ ของผม ก็จะปล่อยเข้าไปเลยนะฮะ ปล่อยไหลลงไป โอ้ ดูนี่ฮะ โอ้ใบหนาตึ๊บเลยนะครับ ฝั่งนี้มันเริ่มแบบ แตกออกมาแล้ว โอ้มันเริ่มบานแล้ว ดู ดิครับมันออกมา ใช้น้ำหมักสูตร2ของจันต้นก็ประมาณนี้แหละดู เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะอัปเดตให้ดูนะครับว่า ถ้ามันแก่เต็มที่แล้วมันจะหนาขนาดไหนโอ้โหขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ ดูใบก็จะใหญ่ด้วยนะ มันขยายออกไปเนี่ย ภาวนาอย่างเดียวครับ อย่าให้ ฝนตก ฝนตกงานเข้าเลย นะ โชคดีอย่างหนึ่งนะฮะสวนนี้มีชลประทาน โอ้โห เข้าท่าเข้าท่า แต่เขาคงปิดกรีดอยู่ดีนะครับ ให้เขาพักหน่อยนะฮะ ก็ รอจนมันไม่ค่อยออก คักๆไปละ ช่างศิลป์ก็ว่าจะปิดอยู่ว่างั้นนะฮะ ทีนี้ นี่มาดูใบ โอ้มันวับเลยนะฮะ นี่ โอ้ น้ำก็จะไปเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไหลไปนะฮะปล่อยเข้าไป อู้ สวยงามนะครับ น้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นก็ ใช้ข้ามปีไปใบมันก็อย่างนี้นะฮะ เขียวสดงดงามอย่างนี้แหละครับ ใบมันก็เป็น จุดก่อกำเนิดนะฮะของการสร้างน้ำยางนะครับ ถ้าใบเยอะ มันก็จะสามารถสังเคราะห์แสงให้เป็นน้ำยางให้เราได้นะครับ แนวโน้มปีนี้ ก็น่าจะผลผลิต ขึ้นจากปีที่แล้วอีกประมาณ 20-30% นะครับดูแนวโน้มนะครับ ต้องอัดปุ๋ยด้วยครับนอกจากพ่นน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะ อัดปุ๋ยครับ ต้นใหญ่อย่างอายุ20ปีขึ้นไป10กว่าปีดีกว่าสัก15ปีขึ้นไปเนี่ย15ปีขึ้นไปไร่หนึ่ง กระสอบครึ่งถึง2กระสอบไปเลยนะฮะ ถ้าใส่ไร่ละ2กระสอบได้นะถ้าอายุ20ปีนะ ยางท่านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ คุ้มค่านะฮะที่จะใส่ เพิ่มเงินนิดนึงแต่ผลผลิตกลับมาอีกเพียบนะฮะอย่าลืมตรงนี้เลยนะครับ เรามีโรงงานผลิตให้เราแล้ว โรงงาน ต้นยางพาราแล้วเนี่ย ก็คือเปรียบเหมือนโรงงานนะครับ เนี่ยยางสอยของผมนะฮะ ในอดีตคือยางสอย ช่วงนี้ก็จะเป็น ไม่ได้ช่วงการให้ดูผลผลิตนะฮะ จะเป็นการให้บำรุงช่วงแล้งมากกว่าไม่ว่าจะเป็นการพ่นของ FC หลายๆท่านนะฮะ นะครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ